หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ กลิ่นชะอมกับกลิ่นใบชะพลูนะคะ หอมเข้ากันดีมากๆนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูแกงคั่วหอยขมของเรานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงคั่วหอยขมนะคะ วันนี้เรามีหอยขมนะคะ แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นใบชะพลูนะคะ ยอดชะอมนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแดงหั่นเฉียง น้ำกะทิ น้ำตาลทรายผงปรุงรส น้ำปลา แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่น้ำกะทิลงไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ใส่ พอประมาณก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปผัดได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดมากนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้พริกแกงเผ็ดใต้ก็ได้นะคะ ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดของภาคกลางนะคะ หรือว่าพริกแกงเผ็ดทั่วไปนะคะ รสชาติจะได้ไม่จัดมากนะคะ ค่ะ พอพริกแกงนะคะ เดือดขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ค่ะ พอน้ำแกงของเราเดือดอีกรอบนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหอยขมลงไปเลยนะคะ เนื้อหอยขมของเราเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำแกงกับเนื้อหอยของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เพราะว่า หอยก็ต้มสุกมาแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ อืม เข้มข้นพอดีแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำกะทิลงไปอีกนะคะ ต่อไปก็ใส่ใบชะพลูลงไปได้เลยค่ะ ใส่ใบชะพลูแล้วหอมมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่พริกหั่นเฉียงและใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับเมนูแกงคั่วหอยขมของเรานะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ เครื่องปรุงก็น้อยนะคะ ค่ะ เมื่อผักสุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ยอดชะอมลงไปนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเมนูแกงคั่วหอยขมของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟให้ดูนะคะ ว่าแกงคั่วหอยขมของเรานะคะ จะน่าทานแค่ไหนนะคะ กลิ่นชะอมกับกลิ่นใบชะพลูนะคะ หอมเข้ากันดีมากๆนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูแกงคั่วหอยขมของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ